เอาตัวรอดยังไงหากเครื่องบินรบถูกยิงด้วยขีปนาวุธ การหลบหลีกเพื่อเอาตัวรอดจากขีปนาวุธได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนจนชำนาญของนักบินเอง ซึ่งหลักๆ อาจมีวิธีการดังนี้คือ 1. การบินหลบหลีก เช่น การหักเลี้ยวกระทันหัน การโยกตัวหรือสับหลอก การดึงแรงจีสูงๆ และการลดระดับอย่างรวดเร็ว จะช่วยให้ระบบติดตามของขีปนาวุธสับสน ไม่สามารถเลี้ยวตามได้ทัน และพลาดเป้า 2. การปล่อยอุปกรณ์ล่อเป้า ได้แก่พลุความร้อน หรือ flare สำหรับขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อน และแผ่นโลหะ หรือ chaff สำหรับขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ จะช่วยสร้างเป้าลวงให้แก่ขีปนาวุธ จนไม่สามารถแยกแยะเป้าหมายได้ 3. ระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการรบกวนสัญญาณเรดาร์โดยเป้าลวงอิเล็กทรอนิกส์ จนทำให้ขีปนาวุธล็อกเป้าผิดพลาด 4. การทำงานเป็นทีม ได้แก่ การแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยเครื่องบิน AWACS และการสนับสนุนจากนักบินคนอื่นในฝูงบิน ช่วยให้นักบินมีข้อมูลในการตัดสินใจมากขึ้น เพื่อใช้มาตรการตอบโต้ขีปนาวุธต่อไป และนี่คือ